สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VITMIN อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาดาวน์โหลดทรัพยากรเข้าแมปกันดีกว่านะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้เข้ามาเล่นเกมก็ สองสาม วันละนะ ก็เข้ามาเล่นบ้างนะ เข้ามาเช็คชื่อแล้วก็ออกไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้เล่นเกมอะไรมากมายเนาะ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ผมก็เลยจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดทรัพยากร เอ่อ เอาอะไรดีอะโลกอันตรายแล้วกันนะครับ ก็คือไปเห็นน้องๆในกลุ่มเขาเอาไปเล่นกันนะครับ ก็เลยมาสอนน้องๆใน YouTube เล่นกันดีกว่านะ ก็คือสมมุติว่าเราอยากจะให้แมปผจญภัยของเราเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบของสัตว์นะครับ ให้มันดูน่ากลัวขึ้นมาเนาะ ก็ปกตินะครับ สัตว์ที่เราเจอในแมปนะครับ ก็จะเป็นแบบอย่างนี้ สัตว์ทั่วไปนะครับ ก็คือพวก เอ่อ พวกหมา พวกตันตัน อะไรพวกนี้นะครับ หมาตันตัน แล้วก็วัวเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนร่างให้เขาได้ในแมปผจญภัยของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเขากันนะครับ ให้กลายเป็นสัตว์ที่มันดูน่ากลัวขึ้นมาอีกนะ เผื่อใครแบบอยากได้ความตื่นเต้น ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นน่ากลัวนะ โอเค เดี๋ยวออกจากเกมก่อน กลับสู่เมนูหลักไม่ได้ออกจากเกม กลับมาที่เมนูหลักนะครับ เรามาที่หน้าต่างแบบนี้ใช่ไหม หน้าต่างที่เราเข้าเกมมานะครับ เรากดไปที่ทรัพยากรตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าสร้างสรรค์อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เรากดตรงทรัพยากรเล็กๆตรงนี้นะครับ มือถือก็ทำเหมือนกันนะ แล้วเราก็เข้ามาที่ตรงนี้ใช่ไหม เรามาดูตรงศูนย์ทรัพยากรตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม ก็จะเจอกับศูนย์ทรัพยากรต่างๆนะครับ ก็จะมีคนสร้างก็คือกัปตันมินินะครับ นี่เห็นไหม จะมีสัตว์ยักษ์กับตาลปัตรคนป่ามาแล้ว ขี่สัตว์ แล้วก็โลกอันตรายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองโลกอันตรายกันนะ ก็คือเราจะเปลี่ยนสัตว์ให้กลายเป็นซอมบี้นะครับ เป็นสิ่งที่น่ากลัวเนาะ เราก็กดมาตรงนี้นะครับ หัวข้อโลกอันตรายตรงนี้ แล้วเราก็กดนำเข้าตรงนี้นะครับ เห็นไหม สีฟ้าๆเลือกแมปที่เราอยากจะนำเข้าไปเลยนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะเอาเข้าแมปผจญภัยของเรานะครับ ก็คือผจญภัยตัวนี้ เรากดนำเข้าไปนะครับ นำเข้าสำเร็จ เราก็สามารถที่จะเข้าสู่เกมได้เลยนะครับ อ่า เข้ามาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมไปนอนก่อน พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน นอนแป๊บ นอนแป๊บ โอเค เดี๋ยวออกไปดูสัตว์กันดีกว่านะครับ ว่าจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า เจ้าวัวตรงนี้ก่อนเลย นี่นะครับ เห็นไหม วัวมันก็จะดู อุ๊ย โอ้โห วัวโหดมาก อุ๊ย ยิงโดนหมาตัวเองด้วย ไม่ น้องหมาเราตายเฉยเลย โดนลูกหลง หน้าไม้ โอเค เดี๋ยวจับใหม่ก็ได้ครับ วัวโหดขึ้นมาเลยอ่ะ คือแบบ เขาตีเราแรงมากนะ ลดเจ็ดนะครับ ตายไป ก็สัตว์ทุกอย่างมันก็จะอันตรายขึ้นเนาะ เผื่อใครแบบอยากได้ความตื่นเต้นไง ตื่นเต้น แกะไม่เปลี่ยนนะ อุ๊ย เดี๋ยว แกะก็โจมตีอ่ะ สัตว์โลกอันตรายจริงๆนะเนี่ย ดูไก่ นี่คือไก่นะครับ ไก่กลายเป็นสีเขียว โอเค อุ๊ย ถ้ำนี้แบบสุดยอด โห ธรรมชาติสร้างสรรค์ <laughs> ชีวิตจริงจะมีแบบนี้ไหม ไม่น่ามี เนี่ยผมหาไก่ไม่เจออะ อยากเจอไก่แต่มาเจอไอ้ตัวนี้ นี่แน่ ทีเดียวจะตายเลย โอ้ตายละ ผมเจอไก่แล้ว <laughs> ก็จะเจออยากรู้ว่าเขาตีเราหรือเปล่านะครับ ตีไหม ตีนะครับ ลดสอง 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 โอเค สัตว์อันตรายตีเรานะครับ ปลาตีไหม ปลาไม่ตีนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะมานำออกกันดีกว่านะครับ มาอยู่หน้าตรงนี้แล้วใช่ไหม เรากดไปที่แมปที่เราใส่ศูนย์ทรัพยากรเข้าไปนะครับ กดตรงนี้เนาะ กดรูปบ้านตรงนี้นะครับ ถ้าจะนำออกนะ เรากดไปที่ไฟล์ปลั๊กอินตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็กดไปที่จัดการตรงด้านบนตรงนี้นะครับ กดติ๊กโลกอันตรายนะครับ หรือว่าไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ ที่เราอยากจะลบออกเนาะ นี่ แล้วก็กดลบนะครับ ตรงนี้ ยืนยันที่จะลบปลั๊กอินใหม่นะครับ แล้วก็กดยืนยัน ก็จะหายไปนะครับ ปิดได้เลยนะ แล้วก็เข้าเล่นเกมได้ปกตินะครับ แมปผจญภัยที่เราเล่นอยู่ก็เข้าได้ปกตินะครับ สัตว์ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะ โจมตีเราไหม ไม่โจมตีแล้วนะครับ นี่เลย โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องๆได้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ถ้าผมอธิบายผิดหรือว่าพูดไม่ถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย